บ้านใครมีงัวใช่ไหมครับ เราเอาสิ่งนี้ใส่เข้าไปในคอกงัวเรา พองัวเขาเดินเหยียบย่ำแล้วเขาก็จะส่งกลิ่น ไม่ให้แมลงกับยุงมารบกวนงัวเราที่อยู่ในคอกงัว เดี๋ยวรับชมครับ
สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ พอเราหักกิ่งกับใบต้นยูคาได้แล้ว เราก็นำกิ่งกับใบของต้นยูคาเนี่ยครับ เอาไปใส่ในคอกงัวเราเลย พอใส่ไปในคอกงัวเราแล้ว แมลงกับยุง เขาก็จะไม่มารบกวนในคอกงัวเราครับ เพราะงัวเขาเดินเหยียบ แล้วใบต้นยูคาเขาเป็นสารระเหย เขาก็จะส่งกลิ่นขึ้นมา แมลงกับยุงเขาไม่ชอบ เขาก็จะไม่เข้าใกล้งัวเราครับ แล้วงัวเขานอนทับ เหมือนเราเอาไปทาตัวงัวครับ แล้วก็ติดตัวงัวครับ ยุงกับแมลงเขาไม่ชอบครับ แล้วเขาก็จะไม่มารบกวนงัวเราครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ